สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ มื้อนี้ก็ได้ของฝากจากน้านงด้วยครับผม คุณอนงร้าน อาหารเวียดนามพี่กะน้องบ่แพ้วตลาด เอซีเนาะสายไหมครับ หน้าเพิ่นฝากเครื่อง เอ่อ น้ำเงี้ยวมาให้เฮ็ดครับผมเพิ่นว่า นี่ครับ มีพริกแกงน้ำเงี้ยวครับผม มีถั่วเน่า มีดอกดอกงิ้วครับ แล้วก็ พริกลาบเหนือ นี่ครับเพิ่นว่าเฮ็ดเมนูให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าครับ แต่มื้อนี้สิจัดเป็นเมนูน้ำเงี้ยวก่อนครับแล้วก็มีพริกมาล่าครับไปปิ้งย่าง ครับ ก็มีผงแกงฮังเลครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดไปมื้อละเมนูก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับเอ่อผู้ใดสนใจหรือว่าอยู่แถวนั้นก็ฝากไปอุดหนุนในเด้อครับผม ร้านพี่กะน้องครับผม อาหารเวียดนามครับ มีพวกปากหม้อมีพวกเอ่อ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน หมูยอรสเด็ดครับผม แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดอะไรอย่างต่างๆหลายอย่างเดี๋ยวผมสิแปะลิงก์ไว้ เอ่อ แปะบ่เห็นแปะลิงก์ครับผม แปะฝากร้านไว้ ในคลิปนี้เด้อครับผม แล้วก็พร้อมเบอร์โทรผู้ใดสนใจก็ โทรสอบถามกันได้ครับ อยู่ใกล้ๆแวะไปอุดหนุนในเด้อครับร้านหน้าครับผม มื้อนี้ก็สิเฮ็ด น้ำเงี้ยวครับผมนี่ครับเบิ่งวัตถุดิบเฮาก่อน มีหมูบดครับ ตับไก่ครับผมเอ้ยเลือดไก่มะเขือเทศครับผม ดอกงิ้วแช่น้ำไว้แล้วครับผม ถั่วเน่านี่ ปิ้งเวฟเรียบร้อยครับเฮาบ่ได้ปิ้งครับใส่ขั้นตอนรัดเวฟเอาครับผม กระดูกหมูอ่อนครับผม เฮ็ดแบบหลายๆเลยแหละครับมื้อนี้หม้อใหญ่ๆเลย กระดูกหมูอ่อนนี่เฮาก็เคี่ยวไว้ก่อน ให้เปื่อยๆครับผม ตอนนี้ตั้งกระทะไว้กำลังสิเจียว เจียวเครื่องครับ เจียวเครื่องพริกแกงใส่กับกระเทียม โดยเชฟมือปุ้มๆนะครับ วันนี้ครับ นี่ แซ่บแน่นอนครับผม เชฟมือปุ้มๆลงมือครับวันนี้ ทางนี้ก็สิเป็นตีนไก่ครับผมนี่ต้มให้มันเปื่อยๆก่อนเราจะเอาไปใส่ครับผม รับรองแซ่บแน่นอนครับ เชฟปุ้มๆกำลัง หั่นผักสลัดครับนี่ก็โขลกกระเทียมไว้ขั่วกับเครื่องมันบ่แพ้ว
ใช่
นี่ครับ
เอาไว้คัดใส่อัน
เครื่อง เอ่อพริกพริกแกงน้ำเงี้ยวเนาะ นี่ครับขอบคุณน้านงหลายๆครับผมเพิ่นว่าฝากเมนูมาให้เครื่องปรุงมาให้
ให้หอม
เฮ็ดให้ชมแหน่ครับเพิ่นว่าจัดไปครับผมฝากไปอุดหนุนร้านหน้าเพิ่นในเด้อครับผม ร้านพี่กะน้องครับอยู่ตลาดเอซีสายไหมครับผม
ใครบ่สะดวกค่ะก็มีฟู้ดแพนด้าอยู่
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวผมสิแปะเบอร์โทรร้านไว้ให้ครับผม ครับก็เดี๋ยวมาชมขั้นตอนการเฮ็ดน้ำเงี้ยวครับของเชฟมือปุ้มๆครับผม หม้อใหญ่ๆแซ่บๆกินกันเต็มที่เลยมื้อนี้เดี๋ยวโทรเอาอุ้ยซอบเยติมากินน้ำครับผมพอดีกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายน้ำกัน ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ตำถั่วเน่าครับผมใส่กับเอ่อพริกแกงครับผม
ตำก่อน
นี่ครับ ฮักฮักโดยมือปุ้มปุ้มนี่ครับนี่มันแซ่บน้ำมือปุ้มปุ้มเลย
ล้างมือแล้ว
เฮาเฮ็ดหม้อใหญ่นี่ครับเครื่องแกงทุกนี่นี่ห้าขีดหรือว่าห้าร้อยกรัมเฮาสิใส่ประมาณครึ่งหนึ่งเลย ใส่ครึ่งต่อครึ่งเลย
หอมหอม
เออถั่วเน่าเฮากะ เขาเขาเจ้าเอาไปย่างแต่เฮาเวฟเอาขั้นตอนเร็ว เพราะว่าหิวแล้วบ่ายแล้ว
เขาใส่หลายๆเขาเน้นเครื่องเลย
แม่นครับเห็ดหม้อใหญ่ๆข้นๆแซ่บๆเลยครับผมหมูบดก็ใส่ เต็มๆเลยครับ หมูบดกระดูกหมูตีนไก่เลือดไก่
ห้าร้อยกรัมหมอกระดูกหมูหนึ่งกิโลกระดูกอ่อน
อืมกระดูกอ่อน
สั่งได้เด้อร้านยายลอม
<laughs> ตลาดสดบ่อ๋อ
ร้านแม่หมู
นี่ครับ
อ่อนอีหลี
เออจับไปน้ำปุ้มๆตอนกะตำ ตำแล้วเราก็เอาพริกแกงลงไปครับบัดนี้เดี๋ยวขออนุญาตตำแหลกก่อนมันสิยากนานโพด
เห็ดหมอใหญ่
หลังจากที่เราตำถั่วเน่าแหลกแล้วก็เอาพริกแกงลงไปครับผม
มีสำเร็จบ่ได้ตำเอง
พริก อืมพริก ขอบคุณน้านงหลายๆครับผมเอาเมนูแซ่บๆมาให้เฮ็ดสู่กินนะครับผม เฮาก็สิเฮ็ดให้หน้าเบิ่งให้หน้าน้ำลายไหลเลยวันนี้เอาแพ้วตำบัดนี้เขาจับกล้อง
อืม
เออ นี่ครับพอตำแหลกแล้วปุ๊บเฮาสิไปเจียวขัวใส่กับกระเทียมกระเทียมที่เราโขลกไว้แล้วไปใส่กับว่ากระเทียมเฮา
ผัด ผัดใส่
นี่ครับนี่ครับเฮาสิไปผัดใส่กระเทียมที่เฮาโขลกแล้ว
แต่เราต้องเจียว
แล้วก็กระดูกหมูอ่อนครับผม ผัดใส่น้ำกันเพื่อให้กลิ่นเครื่องแกงให้มันเข้าไปในกระดูกหมูอ่อนไว้นำ
ไอ้หมูสับนำ
เนี่ย แซ่บๆสูตรเชฟปุ้มๆครับผมมือปุ้มๆนี่ครับ
ได้เลยเขา
โอเคครับเดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปครับผม ครับขั้นตอนการผัดเครื่องครับบัดนี้ กระเทียมลงไปก่อนเลย หอมๆ ใช้ไฟแห้งอยู่บ่
โน่เอาลดลงนิดนึง
โอเคครับผ่อนไฟลงแล้วบัดนี้
ให้กระเทียมหอมๆเอากระเทียมขึ้นแล้วก็ เอากระผัด
อืม บ่ได้ผัดกระเทียมผสมใส่บ่
ปกติเขาสิอั่นผัดใส่หอมแดง
อ๋อ
กระเทียมเราเอาไว้โรยหน้าเครื่องนะ
อืม
เราเอาความหอมของ น้ำที่เราเจียวกระเทียมนะ
อืมอืม
เอาความหอมผัด มันจะได้หอม
อืม พอกระเทียม
ผัดใส่เครื่อง
เกรียมๆจักหน่อยนะเราก็แยกขึ้นใส่ถ้วยไว้เอาเอาน้ำมันที่เราเจียวกระเทียมนี่ไปผัดเครื่อง
แม่นเอาไว้โรยหน้า แม่น
โอเค กระเทียมได้ที่แล้ว ตักขึ้นผักใส่ถ้วยไว้ นี่ครับ อืม ใช่อันในมือนะ
ไม่ใช่ไหม ใจเย็นก่อนนะ
ขึ้นมาไว้ห้วยแล้วเราก็เอาน้ำมันตัวนี้ครับผัดเครื่องครับอันนี้เครื่องที่เราตำเมื่อกี้นี่คือถั่วเน่าแล้วก็พริกแกงครับ อืม
เดี๋ยวน้ำมันสิ นี่เขาสิผัดเลยแบบนี้
โอเค อ้าว เอา อืมบานนี้ ผัดเครื่อง แน่นๆเลยครับผม
เขาใส่ถั่วเน่าลายไงมันก็เลยลาย
อืม พริกแกงก็ใส่เครื่อง
หอม <laughs> พ่อแต๋วลง
หิวเลยตอนนี้นี่
หอมขนาด
<laughs>
ผัดหอมหอม ผัดจักหน่อยหนึ่งเขาก็เอาหมูลง
นี่ครับเอา โอเค เชฟ มือปุ้มๆครับมื้อนี้ เอาเดี๋ยวสิผัดถ่า นี่ครับ เร่งไฟหน่อยครับผม คนละไม้คนละมือครับ คุณครูแผนกล่างผัก ไฟกระทะเฮาบ่ได้บ่ทันใจปานใด มันเดือดๆจักหน่อยก่อน พอเครื่องแกงแตกแล้วแตกมันแล้วเฮาก็ใส่นี่เลยบาดนี้หมูบดครับผม ครึ่งกิโลครับหมูบด ผัดผัดให้เข้ากันครับผม อืม กระดูกหมูอ่อนเดี๋ยวผัดใส่อยู่บ่
ใส่ มาเลย
ใส่เลยบ่
จะได้นัว
นี่ครับกระดูกหมูอ่อนก็ใส่ไว้ตรงกันเลย
เพราะว่า ครึ่งกิโลเขาต้มใส่เป็นน้ำซุปแล้ว
นะ อ่า
นี่เลย
อันนี้ก็อีกครึ่งกิโลครับผมอีกครึ่งกิโลอยู่ในหม้อน้ำซุป นะครับ
กระดูกหมูยายล้อมเด้อสั่งได้
<laughs> โฆษณาอีกมี
ได้ทองให้หมู <laughs> ของหมูค่ะของหมูร้านหมูเด้อ
มีสปอนเซอร์ไว้ <laughs> นะครับ
อ่อนอีหลี
ผัดโดยเชฟมือปุ้มๆนะครับ
ไก่ก็มีเด้อ ไก่คักขนาด
จากมือสั่งน้ำมาเห็ดกินเลยต้มหมูต้มหมู
อย่างนอก กับอีกอันหนึ่งนะไข่ลังอะนะกับ
อ๋อไข่รังโมปานไหนต้องอยากกินขัวต้มหมูนะ
กับ เนื้ออย่างเขาที่เขาห้อง หมากกระบก
หมากกระบกกะ
เออ
อันนั้นละต้มหมูนะ
แม่นบอกเขาห้องวะโอ้ เขาห้องหมากกระบกเนาะ
กระบอกหมูเหรอนะ
โอ้
นี่ครับผัดไปเรื่อยๆครับผมนี่
แซ่บแซ่บ
ขัวผัดเนาะผัดเอ่อ พริกแกง แรงสุดแล้ว พริกแกงน้ำเงี้ยวครับตำใส่กับถั่วเน่าครับ
บ่ทันใจ
ตามสูตรเลยต้องต้องเตาแก๊สอาตุกตาเนาะ จวดจวดจวดแป๊บเดียวเลย โอเคครับ
ผัดเตาถ่านคือสิหอม
เออรอชมขั้นตอนต่อไปครับผม นี่ครับตอนนี้เฮากับพัดได้ที่แล้วครับผม รอแค่หม้อน้ำซุปเฮาเดือดครับเมื่อกี้เฮาเพิ่มน้ำไปครับผมหม้อน้ำซุปเดือดแล้วเฮาก็เอาพวกเครื่องพวกอย่างนี้ลงหม้อแล้วก็เอามะเขือเทศใส่เนาะ โอเคครับผมมะเขือเทศยุบกับเอาเลือดลงมานี่ครับตีนไก่ครับผม
อีกไก่ต้มไปแล้ว
ตีนไก่เฮาก็ต้มไว้แล้วโอ้เปื่อยแล้วป่านนี้ นี่ครับ นี่ ต้มมาอีกทางหนึ่งครับผม สุดยอดครับหมอนี่ หมอนี่เกือบพันแล้วได้นี่ <laughs> ซื้อวัตถุดิบนี่ <laughs> ขนาดว่าไม่ได้ซื้อเครื่องนี่นี่
กิน
ซื้อ
กินทั้งบ้าน
ไอเออกินทั้งบ้านครับผมกินได้เมื่อคุ้มแล้ว
ไปสับหมูค่ะ
โทรโทรเอาอุ้ยครับยายตีก่อน โอเคครับรอน้ำซุปเดือดครับผม เดี๋ยวเฮาย้ายหมอน้ำมาฝั่งพี่ดีกว่าแก๊สมันแรงกว่า หลังจากที่เฮาพักเอ่อเครื่องกับกระดูกหมูกับหมูบดเรียบร้อยแล้ว เฮาสิเอาลงมาหม้อน้ำซุปครับผมแบบนี้ครับ เอา บายเชฟปุ้มปุ้มครับมื้อนี้
ขออนุญาตยกกระทะ
บายเลยเออ นี่โอ้ยน้ำแดงห่วยๆเลยบัดทีนี้ สุดยอด ลาบเนื้อเป็นบ่แพรว เฮ็ดให้กินเลยนะ
กับหนาจะคือลาบบ้านเฮาเหรอเนาะเพราะแต่ว่ามันมีน้ำพริกของเขาเนาะ
มันต้อง เนื้องัว
มัว
อืม
ได้เบ้อ
นี่
ต่างกันน่าจะต่างกันแค่เครื่องปรุงแหละ
โอ้ย เนี่ย แต่ต่างกันโบราณอ่ะ
แค่เครื่องเขาจะหอมแบบมีเอกลักษณ์นิดนึง
อืม เราต้องมีหอมแต่มีหอมเจียวมาเสริมลาบเนื้อนะ เอาโอเคปอ ข้นขนาดเลยบัดทีนี้ อือหือ คนโชว์ดูบัดทีนี้
เอา
นี่นะ รายการครับผม
หมูเฮาก็ใช่แล้วล่ะ
อืมเพราะว่าเราตุนไว้ดนแล้วอืม
ตุนไว้
เอามะเขือเทศมาใส่บัดทีนี้ นี่ครับ มะเขือเทศลงไปเลย
เดี๋ยว
อืมใส่ลงไปเลย
เดี๋ยวตัก
เทจวกเลย
มันฉีกกระเด็น
ว่า
<laughs> ถึกตา
อืมนี่ครับมะเขือเทศ
เป็นอุบัติเหตุจากการทำงานนะ
เพราะว่า มะเขือเทศ ถือความร้อนแป๊บเดียวมันก็เปื่อยได้การแล้วครับผมนี่ครับ
มาโอเค
อืมใส่ลงไปเลย ดอกอันงิ้วเฮาเด้
นี่แหละก็จะใส่แต่ไว้ชั่วโมงหนึ่ง
อ่า นะครับดอกงิ้วเฮาก็แช่ไว้โดนเติบแล้วครับผมเอา
มา
อันนี้เด้แพ้วใส่อยู่บ่นี่มะเขือเทศนี่
ใส่
ใส่ลงไปมาเลยเนาะ
เทลงไปเลย
เอาดอกงิ้วมา เอาดอกงิ้วมาเลย นี่ นี่ครับเร่งมือแล้วตอนนี้ เลือดหมูเลือดไก่ไว้ที่หลังครับ พอต้มสุกแล้ว เอาเราต้องเปลี่ยนอันอุปกรณ์แล้ววะทีนี้ นี่ คนเบิ่งอาจสิลายตาจักหน่อยสิได้กินยามใดวะเขาสิว่าเลยเนาะ <laughs> เอาใส่ลงไปเลยดอกงิ้วครับผมแช่น้ำไว้ชั่วโมงหนึ่ง นี่ โอเค กลางครับผม มาขั้นตอนต่อไปครับตีนไก่ครับ เอาแพ้วฮ้อนฮ้อนใส่ค่ะ ตีนไก่หนึ่งกิโลครับผมต้มไปเปื่อยแต่เฮาสิบอกน้ำมันนะครับ เฮาจะเอาแต่ตีนไก่ลงไป ครับ น้ำต้มตีนไก่คัดไว้ครับผมคัดออก เพราะว่าน้ำต้มตีนไก่เนี่ยคือหนึ่งมันจะมีความเหนียว ครับ มันจะมีความเหนียวความมันนะครับเฮาก็เลยแยกน้ำออก นี่เอาแต่อันนี้ครับผมเอาแต่ตัวตีนไก่ เทสเบิ่งแล้วเปื่อยยุ่ยสุดยอด อุ้ย เครื่องปรุงเฮาต้องใส่อย่างด้วยครับใส่แต่เกลือแล้วค่อยไปปรุงเอาในถ้วยเอา ใครมักหวานมักเค็มมักเปรี้ยวค่อยไปปรุงเอาครับผม ครับ เอาละน้ำเงี้ยวสูตรมือปุ้มๆเชฟมือปุ้มๆครับผมเอามาในบ้าน คนเลยทีนี้ เมื่อเราบอกเมื่อแล้ว
เรียบร้อย
เอา คนทางใต้ขึ้นมาเบิ่งบัดนี้
อ่ะคน เดี๋ยวเด้อ เอาเก็บหม้อก่อน
อืม อืม ปอ คนสิบ่ได้ครับผมแบบแน่นๆเลยล่ะ
เดี๋ยว เก็บหม้อ
อืม นี่ครับ ความข้นของน้ำนี่ทั้งหมูบดทั้งหยังกระดูกหมูครับทั้งตีนไก่พูนะ อืมสุดยอด เอาขั้นตอนต่อไปก็เหลือแค่ใส่เลือดไก่แล้วก็เพิ่มเกลือ กินได้เลยวันนี้เตรียมเครื่องเคียงเตรียมหยัง
เฮา อ้อมไว้สักสิบนาทีก็ได้
ให้ให้มะเขือเทศมันยุบก่อน
แม่นให้มันอยู่
อ่าโอเค
เครื่องก็ได้
มาครับผมขั้นตอนต่อไปครับเลือดไก่ลงไปแพ้วอันในในในกะละมังอ่ะเอาไหม ในกะละมังอีกกี่เรือนะ นี่ครับเลือดไก่ลงไป อุ้ย น้ำลายไหลหิวเข่า
หัวต้องใหญ่กว่านี้แล้วล่ะ
อือหือ อ๋อล้นนะ ล้นล้นครับล้นล้น อืม คนได้วะละนี่
ขออนุญาต
อือหือ
แล้วค่อยเติมก็ได้
อ่าแล้วค่อยเติมเอามันสิล้นเกินไป
ล้นละ
ใส่ไม่ได้นะ ย่างสองตอนนี้นะเสียดายนะเอา นี่ ครับรอสักครู่แล้วก็เตรียมเครื่องเคียงแล้วก็ไปซิมกันครับผมมาทีนี้ แซ่บๆน้ำกันครับ นี่ครับผมเป็นไงครับสีสันน่ากินบ่ ครับขั้นตอนสุดท้ายครับผมเติมเกลือลงไปนี่ครับ เต็มเต็มซ้อนนี่ละ ก็อีกครึ่งหนึ่งครับผมนี่ละ พอครับที่เหลือค่อย ปรุงเอานอกรอบครับผมใครมักรสชาติใดจะปรุงเอา นี่ครับน่ากินบ่ครับบาดทีนี้ นี่ครับผม เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผมโอ้ยเต็มหม้อบางใหญ่เลยล่ะนี่ครับ มีผักขี้เอ่อผักกาดครับผมผักเอ้ยผักกะหล่ำ ถั่วงอกครับ ผักดองครับผมสลัด เดี๋ยวสิหั่นผักเติมอยู่ครับผมยังบ่ทันได้เอาออกมากำลังทยอยกันออกมาเรื่อยๆครับผมนี่ผมสิใส่จานใหญ่ๆนี้เลยครับผม เนี่ยที่ยำเจียวโรยหนาครับ ละ โทรห้องอุ้ยละอุ้ยบ่ว่างครับอุ้ยติดธุระเดี๋ยวเดี๋ยวตักมาไปส่งให้เพื่อนครับผมตอนนี้ก็สินั่งกินอยู่กับต๊อบเฮานี่แหละครับผม กับแม่กับยายเชฟมือปุ้มๆครับผม นะครับ แซ่บๆทำกันครับผม มือปุ้มๆชิมแล้ว เป็นอะไร
แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บเพิ่นอ่าโอเค
ต้องให้ยายซิม ให้ยายตีเพชร
<laughs> เออยายว่าสิเผ็ดหั้นแล้ว
ระบบปานใดยาย
สีปลองก่อนแล้วทีนี้
ยายจะลงมือก่อนเด้อ
เออผัก ใส่ผักลงไปแล้วตักน้ำยายตักเอาทักใต้มาจังข้น
บ่บ่บ่เอาตอนเอาแต่น้ำมัน
บ่โอ้ เอาแต่น้ำบ่กินน้ำคลามตอน
กินน้ำก็ลำตอน
<laughs> เอาเบิ่งดูเก่งบ่
อืม
อืม ตอนนี้เชฟมือปุ๊บปุ่มกำลังจัดจานให้ครับผมแซ่บๆเบิ่ง แต่การเลยครับผม
มันจะกับเลือดหมู
มาซิมแซ่บๆน้ำกันครับ เออ เลือดไก่ได้หายาย บ่แม่นเลือดหมูเด้
อันอันนี้มันก็ ยำได้อยู่ตรงนี้อันดอกไม้นี่
อืม ลองมึงดูหูดเอาเลย <laughs> เอาซิมบัดนี้
ชิมดูบัดนี้
เออ เป็นอะไรให้ยายซิมก่อนเฮ็ดหม้อบักใหญ่หนึ่ง ตักไปกินทำงานพร้อมแล้วนี่ <laughs>
สามมื้อนี่
ตักลงไปส่งอุ้ยน้ำส่งยายตีบน้ำ โทรห้องยายต่างๆมากินน้ำ ทักชวนลูกน้องละยังบ่มีไผตอบอยู่ครับสงสัยสิอด <laughs> ทักหาเซอรี่แล้วเมื่อกี้หนูเพิ่งตื่นพี่ว่าซั่น <laughs> แปรงฟันมากินโลดว่ะ มาครับแซ่บๆน้ำกันครับแซ่บบ่ยาย เออ
แซ่บมาก
ขึ้นหา <laughs> มาครับผม น้ำเงี้ยวครับผมสูตรเชฟมือปุ้มๆครับมาครับซิมแซ่บๆน้ำกันครับผม มาเด้อเดี๋ยวตั้งกล้องซิมน้ำกันแซ่บๆครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับมาครับ
กินแล้วกันแซ่บๆ
มาแซ่บๆน้ำกันครับอันนี้ยายล่ำหนาไปก่อนแล้ว ตับแรกเราต้องซิมดอก
ยายลงมือก่อนละ
ดอกอันนี้ก่อนเลยดอกงิ้ว ซิมเบิ่งเป็นรสชาติไม่ได้ อืมมันก็เป็นนัวๆเนาะ
ยำได้มันจะมัน
อืม
มันยำไม่ได้ไม่แก่เลยเหลือใจ
ชิมน้ำครับนะ ได้การครับฝีมือเชฟปุ้ม
แซ่บ
ๆนี่ครับ อืม จานใหญ่ๆเลยเลยนี่สิหมดบ่น้อ ไผมักหยังก็ปรุงใส่เอาเด้อครับผม เนาะ เพราะว่าเราเฮ็ดรสจืดไว้ก็ค่อยปรุงเอา
เข้ม ทำโป่งๆด้วย
อืม ผักเคียงก็มีสมผักครับผักดองผักกาดดอง อืม เดี๋ยวก่อน
ถ้าหมอบอกมาปิดเนาะ
<coughs> ยาวเลยได้บ่านี่ หม้อใหญ่ๆ แซ่บๆครับผม ตักสุอุ้ย ส่วนน้องๆมากินน้ำกันแล้วครับยังมิดอยู่
บ่ายเลย
สิบ่ายสามแล้วนี่
อืมเขาบอกกินแล้ว
<laughs> หิว
นั่งเที่ยงเขากินเลย เรากินบ่ายก็
แซ่บๆครับ อืม
สดใจสดใจ
เดี๋ยวผมเพิ่มน้ำแป๊บนึง